Diverse Study.
พบกับพวกเราในรายการ
Diverse Study
อยู่กับพวกเราสามสาวแพรโฟกและซาร่า
ใน อี พี หนึ่งนี้เราจะพาไปเที่ยวไหนกัน ไปติดตามกันได้เลยค่ะ ไปเลย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สามย่านมิตรทาวน์นะคะเราจะพาทุกคนมาที่ตู้คาราโอเกะกันนะคะเราจะไปร้องเพลงกันค่ะ ไปชมกันเลย
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศภายในตู้คาราโอเกะนะคะ ก็จะมีไมค์สองตัวนะคะ แล้วก็จอคาราโอเกะค่ะ วิธีเชื่อมต่อนะคะ ก็เชื่อมต่อตามนี้เลยค่ะ ง่ายๆ
เพลงนี้มอบให้กับคนที่ แอบรักเขาแต่ไม่อยากให้เขาไป
อะแฮมไหนๆเราก็เข้าสู่โซนคาราโอเกะกันแล้วนะคะ คาราโอเกะเป็นคำนามแปลว่าการร้องคาราโอเกะหรือก็คือร้องเพลงตามที่คนไทยเข้าใจกันนั่นเองค่ะ Music เป็นคำนามหรือหลายคนเข้าใจกันว่าดนตรี Song เป็นคำนาม แปลว่าเพลงหรือว่าดนตรีขับร้อง
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Grow Playground หรือว่าสนามที่ผู้ใหญ่สามารถเล่นได้นะคะ แล้วเราก็อยู่กันในโซน Jump Your Worry ค่ะ
Jump your worry แปลว่าไม่ต้องกังวล Hang เป็น verb แปลว่าห้อย แขวนหรือว่าเกาะนั่นเอง Ball swing เป็นเครื่องเล่นชนิดหนึ่งที่อยู่ในสนามผู้ใหญ่เล่นของสามย่านมิตรทาวน์คำว่า swing แปลว่าแรงเหวี่ยง สไลเดอร์เป็นคำนาม หรือก็คือเครื่องเล่นแบบที่เราต้องไถลลื่นลงมา ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี หนึ่งของเราในวันนี้ อี พี สอง จะเป็นอะไรต้องไปรอดูกันสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย